ที่นี่นะครับคือไร่สุวรรณนะครับ หรือว่าศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาตินะครับ ที่นี่นะครับเป็นแหล่งวิจัยข้าวโพดคุณภาพดีของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจที่ไร่สุวรรณบ้างครับ
ไร่สุวรรณนะครับหรือว่าศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาตินะครับ เดิมทีก็เป็นสถานีสำหรับฝึกนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่นี่นะครับมีพื้นที่ สองพัน กว่าไร่นะครับ เป็นที่ลาดเชิงเขานะครับ ซึ่งมีสภาพดินที่เหมาะสำหรับการปลูกพืช โดยเฉพาะพืชไร่ชนิดต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าดินที่นี่นะครับ เรียกว่าดินชุดปากช่องนะครับ เป็นดินเหนียวสีแดงนะครับ ระบายน้ำได้ดี ที่ไร่สุวรรณนะครับ นอกจากจะใช้เป็นสถานีสำหรับฝึกนิสิตแล้วนะครับ ก็ยังใช้สำหรับทำการวิจัยข้าวโพด ข้าวฟ่าง แล้วก็พืชไร่อีกหลายชนิดเลย โดยเฉพาะข้าวโพดต้มนะครับ พันธุ์อินทรีสองนะครับ ซึ่งอร่อยอร่อยมากนะครับ ถ้าใครมาที่นี่นะครับ แล้วก็มาช้าเนี่ย ก็มักจะหมดประจำเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำนมข้าวโพดด้วยนะครับ ไร่สุวรรณนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องนะครับ ริมถนนมิตรภาพ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็จะมีรถผ่านจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีคนแวะเข้ามาหาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นี่เป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่เดิมนะครับที่ศูนย์นะครับก็จะเน้นการจำหน่ายผลผลิตนะครับ จากที่ศูนย์นะครับ แล้วก็จากเครือข่ายเท่านั้นนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับที่นี่ได้มีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งหนึ่งของจังหวัดโคราช โดยมีการเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสวนดอกไม้นะครับ สวนจงรักนะครับ ซึ่งปลูกไม้ดอกเมืองหนาวหลายๆชนิดเอาไว้นะครับ เช่น บลูเซลเวีย เดซี่ แล้วก็ดอกคัตเตอร์สวยๆนะครับ เพื่อให้คนที่แวะเข้ามานะครับ ได้ถ่ายภาพนะครับ ในมุมสวยๆต่างๆได้ นอกจากสวนดอกไม้แล้วนะครับ ที่นี่ก็ได้รวบรวมแทรกเตอร์นะครับ ชนิดต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการทำแปลงนะครับ ปลูกพืชที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ก็เอามาตั้งโชว์นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายรุ่นด้วยกัน ซึ่งเป็นรถแทรกเตอร์ที่หาดูได้ยากแล้ว ถัดจากลานแสดงแทรกเตอร์นะครับ ก็จะมีแปลงสาธิตการปลูกพืชนะครับ ที่นี่ก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะข้าวโพดหวานนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็มีการสาธิตการปลูกข้าวโพดนะครับ ในหลายๆระยะนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ เป็นต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็จนกระทั่งติดฝักให้ดูด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ หรือว่าต้นไม้นะครับ จากการเพาะขยายพันธุ์ของที่ศูนย์วิจัยนะครับ ที่นี่ก็มีร้านจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ แล้วก็พันธุ์พืชชนิดต่างๆด้วยนะครับ นอกจากการเดินชมบรรยากาศในบริเวณแปลงทดลองนะครับ ของศูนย์วิจัยแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีบริการรถ เอ ที วี นะครับ เพื่อที่จะขับรถเลาะไปดูตามส่วนต่างๆนะครับ ในบริเวณของศูนย์วิจัยด้วยนะครับ หลังจากเดินชมในส่วนต่างๆของศูนย์วิจัยเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือการซื้อของฝากนะครับ ที่นี่มีร้านของฝากนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลายชนิดด้วยกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือข้าวโพดนะครับ แล้วก็น้ำนมข้าวโพดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีสินค้าอีกมากมายนะครับ จากสถานีวิจัยเครือข่ายนะครับ เช่นพวกผลไม้ต่างๆนะครับ อะโวคาโด กล้วยนะครับ แล้วก็อาหารแปรรูปอีกหลายชนิดเลย สำหรับใครที่มีโอกาสเดินทางนะครับ ผ่านจากจังหวัดโคราชไปยังจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะกันที่ไร่สุวรรณนะครับ